เคยเจอตำรวจ
เคยยืนอยู่ที่ป้อมสองคนใจเสียเลย
สวัสดีครับ ผมปอน monowheel ขี่ไปคุยวันนี้เราจะพาไปเจอกับพี่กรณ์ตัวตึงอีกหนึ่งคนในกลุ่ม Segway Ninebot ครับ เปิดคลิปตามติดพี่กรณ์ไปแบบเรียวๆแบบนี้เลย ไปดูกันเลยครับ มาแล้ว
โอเค
ไปกัน
สวัสดีไปเลย
นี่นะครับ วันนี้เรามาเจอพี่แอนที่ Mercedes-Benz ทองหล่อรามอินทราตามการทำงานของพี่แอนสดๆกันเลยวันนี้
อ๋อขอโทษต้องเลี้ยวขวานู้น
อ๋อโอเค ฟันนี่
<laughs> เนี่ยมันจะต้องมาหาบ้านลูกค้าอย่างนี้ ถ้าไม่มีสกูตเตอร์นะ
ตาย
หมดค่ารถบานเลย ตอนที่พี่ถูกเรียกให้มาทำงานตรงนี้ค่ะสิ่งแรกที่พี่มีในหัวเลยค่ะพี่ต้องขี่สกูตเตอร์มาทำงานคันแรกที่พี่ใช้ก็คือ
อ๋อ
ES2
เยทู
เสริมแบตเป็น ES4 นั่นแหละค่ะ
แล้วก็กระโดดมาเป็นแม็กเลย
ไม่ค่ะมันก็พัฒนามาเรื่อยจาก ES2 พี่ก็ขยับขึ้นมาเป็น F40
อ๋อจำได้แล้วตอนที่เป็น F40 ตอนนั้น
ค่ะขึ้นมาเป็น F40 ก่อนใช่เพราะตอนนั้นยังแบบว่าแม็กยังหนักเกินไปสำหรับพี่พอ F40 ปุ๊บ พอเราทำงานมากขึ้น รู้สึกว่าระยะทางมันพอเราขี่เก่งขึ้นเอางี้ดีกว่าก็เลยอยากเร็วกว่านี้อยากไกลกว่านี้ก็เลยขยับขึ้นมาเป็น Max G30 ก่อนพอเป็น
อ๋อ
Max G30 ได้แป๊บหนึ่ง มันก็สะเทือนเลื่อนลั่นอะเนาะเรื่องความที่ขี่แบบว่าต้องรีบทำเวลา
<chuckles>
ก็มาเจอ G2 นี่แหละค่ะ
อ๋อ
<laughs> จบที่โช้คเนี่ย
อันนี้ จบจริงยิ่งเนี่ยเรามาถนนที่แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <chuckles>
ใช่ ใช่เลยอย่างเงี้ยถ้าเป็น Max G30 นะพี่สะเทือนไปทั้งตัวเลย
จริงเข่าพังไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหถนน <chuckles> แย่จริง
โอเคเดี๋ยวเรารีบไปก่อน
ไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นแนวมุมหนึ่งนะครับของพี่แอนที่ใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้า แล้วเราก็จะเห็นว่ามันมาช่วย แก้ปัญหาในเรื่องของการเดินทางได้ดีด้วยเพราะว่า ถ้าเผื่อว่าพี่แอนใช้การ เรียกรถแท็กซี่เนี่ย งงกันไก่ตาแตกเลยเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าบ้านลูกค้าอยู่ตรงไหนนะครับก็เป็นเรื่องความสะดวกในการส่งข้อมูลที่เราอาจจะต้องเข้ามาหาตามบ้านเลขที่หรือหมู่บ้านอีกทีหนึ่งด้วยซึ่งถ้าเผื่อเรียกแกร็บเนี่ยเขาคงไม่สามารถจะมา ขับแบบนี้ให้ได้นะครับ ขับเพลินจนคิดว่ากำลังทำงานอยู่ <chuckles>
ตอนนี้เราก็เอารถขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ศูนย์กัน
ไปเจอที่นู่นเลยนะฮะ
ได้ครับ ไปค่ะ
และก่อนจะเข้าไปสัมภาษณ์กัน หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าใส่ท้ายรถคันนี้ได้ไหม วันนี้เราเอามาใส่ให้ดูกันเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทางศูนย์เบนซ์ทองหล่อรามอินทรานะครับ ที่อนุญาตให้เราได้ทดลองเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าใส่หลังรถเบนซ์ในแต่ละรุ่นให้ดูนะครับ ก็เมื่อกี้พี่กรณ์ได้พาเราไปทำงานจริงมาด้วยกันแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างด้วย
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะค่าจ้างพี่ขอรับไว้เองแล้วกันนะคะโอเค
ได้ครับด้วยความยินดีเลยครับพี่
ค่ะ
<laughs> แล้วทีนี้พี่กรณ์ก็ได้พาแวะมาดูด้วยว่ารถเนี่ยสามารถที่จะเอา Ninebot G2 ใส่ได้แบบด้านไหนได้บ้างของ Benz นะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคำถามยอดนิยมจากทางบ้านด้วย วันนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่า Benz คลาสไหนบ้างที่สามารถเอา Ninebot Max G2 ใส่รถได้ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าคันไหนที่แบบใส่ไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ก็ยังมีรุ่นเล็กๆรองลงมาของ Ninebot อีกเยอะแยะมากมายที่ใส่ขึ้นรถได้
ใช่
ทีนี้มาเจาะกันในคำถามนี้ก่อนว่าพี่กรณ์เนี่ยทำงานเกี่ยวอะไรนะครับ ถึงต้องใช้สกูตเตอร์ขับไปรับไปส่งรถลูกค้าถึงบ้าน
อืม ก็คือว่าพี่อยู่ศูนย์บริการของเบนซ์ทองหล่อรามอินทรานะคะแล้วก็ ปกติแล้วรถเราทุกวันน่ะก็คือจะต้องมีการเข้า service อยู่แล้วแล้วพอดีช่วงโควิดอะค่ะ ลูกค้าก็ ไม่ได้ออกจากบ้านเลยไม่ได้นำรถมาเข้าศูนย์บริการคราวนี้ทางผู้บริหารเราอะค่ะก็ มองว่าเอ๊ะทำยังไงดีลูกค้าถึงจะได้เอารถเข้ามา service โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับโรคโควิดในช่วงนั้นนะคะ นายก็เลยเล็งเห็นว่าอ่ะงั้นเราในเมื่อลูกค้าไม่มาหาเราเราก็จะไปหาลูกค้าเองค่ะโดยการที่ส่ง driver ที่มีความชำนาญในด้านเรื่องรถของรถเบนซ์อยู่แล้วนะคะไปรับรถของลูกค้าถึงบ้านก็คือไปถึงเราก็จะมีการตรวจรถ ว่าตอนนี้รถอยู่ในสภาพแบบไหนมีร่องรอยอะไรบ้างในเบื้องต้นแล้วก็ขับรถเอาสกูตเตอร์พับใส่หลังรถลูกค้ามา ทำ service ที่ศูนย์นะคะพอเสร็จแล้ว
อืม
service เสร็จเรียบร้อยก็ทำเหมือนกันก็คือเอาสกูตเตอร์ใส่หลังรถลูกค้าแล้วขับรถ ไปส่งลูกค้าที่บ้านเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นเราก็ขี่สกูตเตอร์กลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมเลย
อืมโอ้ยสะดวกมากเป็นลูกค้าของ
อย่างนั้นเลยค่ะ ใช่ค่ะ
Mercedes-Benz
ใช่
ทองหล่อรามอินทรา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชีวิตดีแบบนี้ <laughs> มีคนดูแลใกล้ชิดแบบนี้
ใช่ค่ะเราก็ไปหาท่านถึงบ้านนะคะท่านก็ไม่ต้องเสียเวลามาที่นี่เลยค่ะ
อืมดูแลรถให้ดีแน่นอน
โอเค ใช่ค่ะ
พอการที่ใช้สกูตเตอร์แบบนี้เนี่ยแน่นอนมันส่งผลประโยชน์ให้กับเราในการทำงานอยู่แล้วแต่ว่าผมชอบแนวคิดหนึ่งของพี่กรณ์มากก็คือเราอะเพิ่มรายได้ด้วยการที่เราไปลดค่าใช้จ่ายลงให้พี่กรณ์เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่
แนวคิดนี้มันทำยังไงในชีวิตจริงมันทำได้จริงด้วยเหรอ
อ่าใช่ค่ะก็คือเริ่มแรกเลยค่ะที่ถูกเรียกให้มาทำงานตรงตำแหน่งนี้นะคะก็ สิ่งที่มันเข้ามาในหัวครั้งแรกเลยคือสกูตเตอร์ฉันต้องใช้สกูตเตอร์เท่านั้นเพราะว่า เงื่อนไขในการทำงานคือเขาจะมีค่าเดินทางให้เราตามระยะทางจากศูนย์ไปถึงบ้านลูกค้าระยะกิโลเท่านี้เราได้เท่านี้ระยะกิโลเท่านี้เราได้เท่านี้ถ้าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ ตรงรายได้ตรงนั้นที่มันก็จะเหลือที่เรามากขึ้นพี่ก็เลยคิดว่าไอ้สกูตเตอร์นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ ค่าใช้จ่ายของเราน้อยลงแล้วก็เพิ่มรายได้ของเราให้มากขึ้นด้วยนะคะเริ่มแรกเคยมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาทในการเดินทางทั้งเดือนนะคะในทุกๆเคสจนตอนนี้ค่ะล่าสุดที่กรทำได้ก็คือเหลือเดือนละ 2,000 บาทนี่คือค่าใช้จ่ายนะคะจากที่เคยจ่ายเดือนละ
อืม
7-8,000 9,000 ก็เหลือเดือนละ 2,000 ไม่เกิน 2,500 3,000 ประมาณนี้ค่ะมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
5,000 ใน1เดือนมันก็
เยอะมากนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นการใช้เวลาในการทำงาน
โอเคใช่ค่ะ
เกือบจะเท่าเดิมด้วยซ้ำคือเราไม่ได้ไปทำอะไรบางอย่างเพิ่มเป็นแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นจ็อบเสริมเนาะแต่ว่าเราเพิ่มรายได้ได้จากการที่ลดค่าใช้จ่ายประจำวันลง
ใช่ค่ะ เพิ่มรายได้ ได้ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอ้เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าตอนนี้เป็นแบบรายการแบบไลฟ์โค้ชแล้วก็จะขึ้นและเป็นหน้าพี่กรณ์แล้วก็คำว่า ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้ by สกูตเตอร์
โดยคุณกรณ์ <laughs> ใช่
<laughs> โอเคใช่ค่ะเพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเลยที่มาแทนการทำงานตรงนี้ได้
โอเค อ่ะ
ให้มันดีที่สุดในการบริการตรงนี้ค่ะ
อืม
มันทั้งสะดวกและรวดเร็ว
สกูตเตอร์ มันไปมีข้อได้เปรียบยังไงในการทำงานเรียกว่า
อ๋อ
สกูตเตอร์เป็นประโยชน์ต่อการทำงานยังไงกับพี่กรณ์มากกว่า
ก็คือว่าอย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยที่พาปอนได้ไปดูนะคะ
อืม
พี่ไม่รู้หรอกว่าบ้านลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงไหนเวลาเราโทรไป
อืม
confirm สถานที่ลูกค้าก็จะแจ้งว่าบ้านเลขที่นี้อยู่ซอยนี้ตรงนี้นะคะแต่ถามจริงๆแล้วว่าเราอ่ะก็ไม่ได้รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหน
อืม
ก็การเปิด GPS ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเปิดแต่มันก็ไม่ได้แบบ เป๊ะๆเลยว่าไปถึงแล้วจะถึงบ้านลูกค้าเลยเมื่อเช้านี้ก็มีไปวนหลงหาอยู่การขี่สกูตเตอร์ไปเนี่ยค่ะพอเราไปไม่ถูกจุดไม่ถูกที่หาไม่เจอมันสามารถวนหาได้ง่ายๆแล้วมันคล่องตัวกว่าแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สกูตเตอร์นะคะต้องนั่งแท็กซี่หรือนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าแบบนึกถึงใจเขาใจเราอ่ะ
อืม เขาปล่อยเราลงแน่
เขาก็จะแบบเฮ้ยจะไปไหนเนี่ยเธอจะไปไหนฉันเธอไม่รู้แบบเขาก็อยากจะไป่รับลูกค้าคนอื่นต่อเนาะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าการใช้สกูตเตอร์เนี่ยมันสะดวกสำหรับ
<laughs> ไม่รู้ที่ไปสักที ใช
ทุกอย่างเอาเป็นว่าตอนนี้รถยนต์เนี่ยแทบจะไม่ได้จับเลย
อืม
ถ้า ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปไหนถ้าไปในกรุงเทพตอนนี้คือสกูตเตอร์อย่างเดียวค่ะ
อืม
รถยนต์นี่
ราขึ้นแล้ว
น้ำมันนี่ไม่ได้ใช่ค่ะราขึ้นมันเดินผ่านมันงอนแล้วค่ะตอนนี้
อืมแต่ก็จริงคือผมว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบมุมเล็กๆน้อยๆที่บางทีคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าพอเราจะต้องรับส่งรถของลูกค้าที่แบบมีฐานะด้วยเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เขาอยู่บ้านแล้วบ้านไม่ได้เป็น location ที่มันแบบสามารถหาได้ง่ายๆ
ใช
แบบ
่
ให้บ้านเลขที่มาหรือให้ซอยมาก็จริงแต่มันไม่เหมือนเวลาที่แบบลูกค้าอยู่คอนโดหรืออะไรเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
มันต้องไปแบบในจุดตรงนั้นจริงๆหรือบางทีเขาอาจจะไม่สะดวกส่งเป็น
ใช่ ใช่
location เป๊ะๆมาให้ที่พี่กรณ์พูดแนะนำขึ้นมาว่าจริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าเวลาคนทางบ้านนะครับดูอยู่ก็อาจจะกำลังพิจารณาว่าจะซื้อสกูตเตอร์ดีไหมเพื่อมาใช้ในการทำงานหรือชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะต้องมองภาพกว้างๆอย่างเช่นถ้าเผื่อว่าไม่ได้ใช้ในการทดแทนการเดินทางเลยแต่ว่าใช้เป็นตัวช่วยระหว่างทางอย่างเช่นที่พี่กรณ์เล่าว่าใน1วันอ่ะเรารู้อยู่แล้วเราใช้สกูตเตอร์ในการเดินทางไปและกลับบ้านซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นจาก
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
BTS หรือ MRT อะไรก็ว่ากันไปหรือที่ทำงานและไอ้ตรงระหว่างทางนั้นถ้าเผื่อเราเป็นคนต้องเดินทางเยอะเราอาจจะแบบมีสกูตเตอร์ไว้ข้างๆเพื่อความอุ่นใจ
ใช่ ใช่
เกิดไปในที่ที่มันแบบว่าไม่สามารถจะหา Grab หามอเตอร์ไซค์หรือหารถแท็กซี่ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยค่ะ
พี่กรณ์ครับพี่กรณ์เป็นคนใช้รถสกูตเตอร์มาแบบ 3-4 ปีและหนักด้วย
ค่ะ
เคยเจอตำรวจไหม
เคย แบบ วันนั้นคือแบบว่ามีเหตุการณ์ อยู่เหตุการณ์หนึ่งคือแบบใจเสียเลยจอดรถติดไฟแดงอยู่เราเห็นแล้วว่ามีตำรวจยืนอยู่ที่ป้อมสองคนเราก็ขับมาจอดเสร็จปุ๊บ พักหนึ่งเราก็เห็นแล้วตำรวจก็คือซุบซิบซุบซิบกันแล้วก็ได้แป๊บหนึ่งอะระหว่างที่เรากำลังคิด เอาไงดีวะตำรวจเดินมาได้ยินเสียงวอมาแค่ น้อง ค่ะ คนมอเตอร์ไซค์ที่อยู่แถวนั้นแบบตกใจหันมามองกันหมดเลย โทษนะครับอ๋อค่ะว่าไงขี่ไปไหนอะ ทางขี่ไปไหนอะตามหน้าอย่างนี้อ๋อแล้วอ๋อค่ะขี่ไปทำงานค่ะที่ไหนอะบอกรามอินทราโอ้รามอินทราด้วยเหรอมันขี่ได้ไหมบอกขี่ได้ค่ะโอ้แต่ดูจากชุดแล้วก็น่าจะได้อยู่นะแบบอุปกรณ์ safety ครบเลยไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรเต็มไปหมดเลยมีไฟด้วยเออแพงไหมแพงไหม ก็มันมีหลายรุ่นนะคะลองไปเลือกดูเลยอ๋อเหรอเออโอเคนะเดี๋ยวผมก็ เห็นขี่ผ่านทุกวันนะเล็งทุกวันแต่ไม่ได้จะจับนะจะอยากจะถามหลายทีแล้วว่าเออขี่ไปไหนขี่ได้ไกลไหมชาร์จแบตยังไงราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะอ่ะ
ว่ามันขับได้ไกลไหม อืมอันนี้คือกรณีที่โดนตำรวจเรียก
ก็ใช่ ตำรวจเรียกค่ะเรียกไปถามค่ะว่าใช้งานยังไงแพงไหมแบบนี้ขี่ได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เคยมีตำรวจตั้งด่าน
อ้าวนี่มีด่านด้วย
แล้วก็ มีตั้งด่านแล้วก็อุ๊ยเราทำไงดีอะขี่เข้าด่านไปเลยค่ะทำใจดีสู้เสือ ตำรวจโบกเลยค่ะโบกปี๊ดจอดเดี๋ยวน้องเดี๋ยวหลบแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โบกรถให้แล้วตำรวจก็โบกรถให้จอดค่ะแล้วก็ให้เราผ่านไปก่อน
อื
แล้วก็เรียกรถคันข้างหลังแล้วก็คือก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกอะนะคุณตำรวจก็คงจะ
ม
มองเราเป็นจักรยานคันหนึ่งเล็กๆแล้วก็คือที่สำคัญเลยถ้าเราไม่ขับขี่หวาดเสียวสวีสวาร์ทหรือทำตัวเป็นจุดเด่นใน ทำที่ทำให้คนดูแล้วแบบ
เป็นภาระบนท้องถนน
มัน นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ ก็คงไม่มีใครอยากที่จะมาอะไรกับเรามากมายเราก็ขี่ให้มันมีความปลอดภัยเท่านั้นก็คือเน้นขี่เน้นก็คือมีความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยทีนี้ก็ ตำรวจก็จะ ไม่ได้เรียกไปตักเตือนนะคะแต่เรียกไปสอบถามค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่กรณ์เนี่ยก็จะถือเป็นคนหนึ่งที่ใช้คอนเซปต์ชีวิตว่าแบบ work hard play harder
อ่าค่ะ
เพราะว่า work hard เนี่ยเมื่อกี้พี่กรณ์เล่าให้ฟังนะครับว่าบ้านอยู่พระประแดง
ค่ะ
ขับไปกลับวันหนึ่งก็80กิโลแล้วแน่ๆยังไม่บวกอะว่าถ้าเผื่อต้องมีงานไปบ้านลูกค้าอีกก็วันหนึ่งก็เป็น100 และยังไม่พอทำงานจันทร์ถึงเสาร์
80 กิโลค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
ทำงาน6วันแล้วก็ไปเที่ยวอีก1วัน
ค่ะ <laughs> ไปเที่ยวอีกหนึ่งวันค่ะ
ไอ้ส่วน play hard ของพี่กรณ์นี่คืออะไรบ้างครับพี่กรณ์
ก็คือว่าอย่างนี้นะคะในหนึ่งเดือนเนี่ยคือทำงานปกติก็คือจันทร์ถึงเสาร์แต่ในหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะจะต้องมา standby วันอาทิตย์ที่ศูนย์ด้วย อีกหนึ่งวันนั่นก็คือบางก็คือไม่ใช่วันก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยทำงาน27วันก็คือขี่สกูตเตอร์อย่างเดียวละ27วันละ ก็ในอีก3วันก็คือวันอาทิตย์อีก3อาทิตย์เนี่ยค่ะก็ไม่ได้หยุดนะคะก็คือออกไปขี่สกูตเตอร์เล่น ทุกอาทิตย์เลยและใน1เดือนนะคะก็จะต้องมีทริปต่างจังหวัดอีก1ทริปอย่างน้อย2-3วันนะคะ
และกลุ่มนี้น่ารักด้วย
ค่ะขอบคุณ
ทุกคนแบบว่าความรู้แน่นเอียดโปรไฟล์เทพทุกคนในทุกด้านนะครับแต่เราต้องแบบเก็บไว้เพราะว่ากลุ่มนี้เขาชื่อว่ากลุ่ม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
Unique
ใช่ค่ะ unique ค่ะ
นี่ถ้าเผื่อว่าอยากจอยกลุ่มนี้เนี่ยต้องไปจอยกลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกก็คือ
ใช่ ค่ะใช่อ่ะกลุ่มแรกก็คือเป็น
Segway Ninebot
Segway Ninebot นะคะ จะเป็น Line Open Chat ของ Segway Ninebot เลยนะคะ แล้วก็ทำเพจของ Segway Ninebot เหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มีการแนะนำวิธีการใช้สกูตเตอร์หรือการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่เกิดขึ้นกับเราได้ และการปรึกษาเกี่ยวกับสกูตเตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะ สามารถไปพูดคุยกันได้ใน Line Open Chat นะคะของ Segway แล้วก็ทั้งในเพจด้วยค่ะ
นี่คือคอนเซปต์ของพวกเราครับก็คือเราจะเดินทางด้วยความทุกข์ทำไมถ้าเราเดินทางด้วยความสุขได้
ใช่ ใช่ค่ะ
และนี่คือคลิปของขี่ไปคุยนะครับวันนี้กับพี่กรณ์ขอขอบคุณพี่กรณ์มากเลยนะครับผม
ไปคุย โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับ monowheel.bike ซอยจุฬา28 ไปทดลองกันได้แล้วก็มาจอยมาแจมกันได้กับกลุ่ม Segway Ninebot แล้วไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ